เขาทำงานมานี่10
กัน
กว่าปีแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าเวลาเงิน
ชุดก็เหมือนธนาคาร
ถ้ากองทุนเอาเงินมาให้ต่อยดำเนินการเด้อ เขาก็แต่งตัวธรรมดาปกติไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ไม่รู้หรอก
เขาก็แต่งตัวเหมือนกัน เขาแต่งตัวเหมือนกันกับ
เขาก็ทำงานอยู่ที่ธนาคารนี่แหละ
แบบฟอร์มเหมือนกัน
เขาทำงานมานี่10 กว่าปีแล้ว
ก็ด้วยความคุ้นเคยใช่ไหมครับ
ไม่ถึงกับคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุ้นเคยนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเวลาเงิน
ชุดก็เหมือนธนาคาร
ถ้ากองทุนเอาเงินมาให้ต่อยดำเนินการเด้อ
เคาน์เตอร์เป็นคนบอก ให้ต่อย
นับเงินให้เรียบร้อยแล้วเอาสมุดเข้ามา
ดำเนิน
สมาชิกกองทุนหมู่บ้านเล่าถึงความเชื่อใจในการนำเงินกองทุนไปฝากกับนางศิริลักษณ์ที่มาทราบภายหลังว่าเป็นเพียงแม่บ้านธนาคาร ทีมข่าวตรวจสอบ Facebook ของนางศิริลักษณ์ย้อนไปเมื่อปี 2016 เธอได้ถ่ายภาพคู่กับโลโก้ธนาคาร ลักษณะการแต่งกายไม่เหมือนกับแม่บ้าน ไม่มีสัญลักษณ์บริษัทที่บ่งบอกว่าเป็นแม่บ้านแต่อย่างใด ซึ่งสอดคล้องกับการที่ชาวบ้านให้การกับตำรวจ พันตำรวจโทธิติพันธ์นิติธรรมสารพลรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ดูแลสำนวนของคดีนี้ให้ข้อมูลกับทีมข่าว MONO29 ว่าการเข้าไปพัวพันของแม่บ้านรายนี้เนื่องจากผู้ต้องหาทำงานมา10 กว่าปีซึ่งอาจเกิดลักษณะที่ผู้จัดการคนเก่าไว้เนื้อเชื่อใจเนื่องจากเป็นคนในพื้นที่จึงให้ดูแลในเรื่องของเอกสารและมีการรับเงินทองของกองทุนหมู่บ้านและให้พนักงานของธนาคารนำเข้าบัญชี แนวทางการสอบสวนของตำรวจยังไม่เชื่อว่านางศิริลักษณ์จะก่อเหตุเพียงคนเดียวโดยที่ไม่มีคนรู้เห็นเหตุใดเจ้าหน้าที่ธนาคารไม่สงสัยว่าสมุดบัญชีที่นางศิริลักษณ์รวบรวมไว้ไม่ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารขณะที่ชาวบ้านระบุว่าสมุดบัญชีมีการลงตัวเลขฝากเงินซึ่งต้องตรวจสอบว่าใครเป็นคนปลอมตัวเลขในสมุดฝากเงินนี้ ซึ่งตำรวจได้มีการเรียกหลักฐานจากธนาคารเพื่อตรวจสอบกระบวนการรับฝากเงินว่าใครมีหน้าที่รับผิดชอบซึ่งทางธนาคารออมสินเองขณะนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนโดยมีผู้บริหารระดับสูงลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตนเอง สำหรับตัวเลขความเสียหายขณะนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดแต่ล่าสุดจากเอกสารสำนวนพบเสียหายแล้ว 25 ล้านบาทในส่วนผู้ต้องหาเบื้องต้นพบว่าภูมิลำเนาของแม่บ้านรายนี้อยู่ไม่ไกลจากธนาคารซึ่งจากการสอบถามคนละแวกใกล้เคียงและสามีพบว่าไม่มีใครทราบล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เร่งขยายผลติดตามโดยคาดว่าผู้ต้องหายังคงอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานและได้มีการประสานกับทางตม.ต่างๆในกรณีที่หากผู้ต้องหาหลบหนีออกนอกประเทศไว้เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ฝั่งธนาคารมีคำสั่งไล่ออกพนักงานระดับปฏิบัติการ1รายพร้อมสั่งย้ายระดับผู้จัดการกับผู้ช่วยผู้จัดการอีก2รายออกจากพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบ ขณะที่นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินชี้แจงว่าปัจจุบันได้ส่งผู้บริหารระดับสูงของธนาคารลงไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วพร้อมขอให้ผู้เสียหายทุกรายมั่นใจว่าทางธนาคารจะรับผิดชอบอย่างแน่นอนโดยเริ่มจ่ายเงินชดเชยทันทีตามความเสียหายที่เกิดขึ้นนับจากนี้ภายใน 7 วัน
ธนาคารรับผิดชอบทุกกรณีที่เกิดการทุจริตเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีความกังวลเลยว่าจะไม่รับเงินนะครับ ชัดเจนนะครับ เรารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด 100% นะครับ อย่างที่2เนี่ยทีมงานตอนนี้เราส่ง ระดับผู้บริหาร เกือบจะสูงสุดนะครับ เข้าไปในพื้นที่หลายคนมากไปทำงานร่วมกันนะครับ มันมีการตรวจเอกสารอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะเป็นการโยกเงินรับเงินจากตรงนี้ไปใส่ตรงนู้นนี่ครับ มันก็จะมีการต้องตรวจข้อมูลค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราจะเริ่มจ่ายเงินได้ภายใน 7 วันนับจากวันนี้
ยังคงต้องตามกันต่อสำหรับคดีนี้ว่าจะมีบุคคลใดที่เกี่ยวข้องกับขบวนการดังกล่าวเพิ่มเติมหรือไม่ท่ามกลางตัวเลขความเสียหายที่อาจพุ่งขึ้นมากกว่า 25 ล้านบาท